สวัสดีครับ ผมนายณัฏฐโชติ ขจรศักดิ์สิริกุลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้จากการทำงาน4ชิ้นของ วิชาหลักสังคมวิทยานะครับ ซึ่งงานชิ้นแรกนะครับของผมก็จะเป็นงานเขียนจดหมายนั่นเองนะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้นะครับผมก็ได้มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็นจดหมายอันแรกที่ผมเขียนให้กับแม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง เจ้าในตัวจดหมายนะครับที่ผมเขียนไปให้กับแม่นะครับ ก็มีข้อความประมาณแบบว่าถามก็จะไม่ใช่ก็จะบอกว่า วันนี้ ผมเป็นยังไงบ้างตอนที่ผมเขียนจดหมายแล้วนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วก็แบบมีอุปสรรคบ้างบางอย่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังปรับตัว ให้แล้วก็จะทำให้ดีขึ้นครับ แล้วก็ผมก็ได้พูดถึงการที่ผมขอโทษแม่ไปด้วยนะครับ เรื่องที่แบบว่า ผมทำให้แม่ผิดหวัง หรือว่าทำให้แม่กังวลนั่นเองนะครับ ผมก็จะพยายามปรับปรุง ตัวเพื่อที่จะทำให้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงมากครับ นี่ก็คือนี่จะเป็น คร่าวๆในจดหมายที่ผมเขียนไปให้แม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการอวยพรด้วยครับ มีการอวยพรให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ มีการพูดว่าผมอาจจะกลับไปบ้านในช่วงวันไหนวันไหนวันไหนครับ ต่อมานะครับ พอผมได้เขียนจดหมาย ตัวที่ผมเขียนนะครับ ได้ส่งไปให้แม่นะครับ แล้วพอแม่ได้อ่านนะครับ พอแม่ได้ตอบ แม่ก็ได้ตอบกลับมานะครับ ซึ่งในตัวเนื้อหาจดหมายที่แม่ได้ตอบกลับมานะครับ ก็ จะพูดประมาณว่า แม่ก็ถามว่าตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับเรียนหนังสือหนักไหม มีอุปสรรคอะไรมั่งหรือเปล่า มีการทบทวนบทเรียนบ้างไหม อย่าเครียดมาก แล้วก็แม่ก็อยากให้ผมรู้หน้าที่ของผมนะครับ แล้วก็แม่ก็จะพูดถึงเรื่องเงินที่แม่ ให้มานะครับ ว่าพอใช้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วครับ ว่าการใช้ให้แม่ก็อยากให้ผมใช้ประหยัดขึ้นนะครับ เพราะว่า แม่ก็ทำงานหาตังค์มาให้ผมใช้นะครับ แล้วก็แม่ก็เลยมีพูดเรื่องการกินการอยู่ของผมนะครับ ว่าผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้นะครับ แล้วแม่ก็จะพูดว่าผมเป็นคน ห้องผมชอบสกปรกครับทำให้ผมเป็นภูมิแพ้อยู่บ่อยครั้งครับ ก็เรื่องการกินอาหารนะครับ ผมจะชอบกินอาหารแบบ ไม่ค่อยได้รับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะครับ แม่ก็เลยเป็นห่วง แม่เลยชอบเตือนมา ครับผม ซึ่งในจดหมายของแม่นะครับ ก็จะมีพูดหลายอย่าง เลยนะครับ อย่างเช่น อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันไหนที่จะกลับบ้านมานะครับ ก็ แม่ก็จะรอทำกับข้าวอะไรให้อยู่ให้กินในกับข้าวที่แม่ที่ผมชอบนะครับ ซึ่งพอผมได้อ่านจดหมายนี้แล้วนะครับ ผมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ปลื้มครับที่ก็ยังมีคนที่บ้านที่เป็นห่วงผมอยู่ แล้วก็ รักผมอยู่ครับ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นปลื้มกับการที่ได้อ่านจดหมายที่แม่ส่งมาให้มากเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานชิ้นที่2ของผมนะครับ ซึ่งงานชิ้นที่2นี้นะครับ ก็จะเป็นงานที่ถ่ายรูปครอบครัวนะครับ ซึ่ง งานชิ้นนี้นะครับ ผมก็ได้กลับมาถ่ายที่บ้านนะครับ แต่ว่าก็จะมีพ่อแม่แล้วก็มี ที่บ้านก็จะมีพ่อแม่นะครับ ที่ผมกลับมาแล้วก็ที่เหลือท่านก็ได้เสียไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้เอารูปมาตั้งถ่ายรูปไว้ครับ ซึ่งความรู้สึกของผมที่ได้ทำงานชิ้นนี้นะครับ ผมก็มีความรู้สึกที่ดีใจมากครับที่ได้ถ่าย แล้วก็มันได้เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆครับ แล้วก็ผมมีความคิดถึงครับ ผมมีความคิดถึงปู่ย่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าด้วยนะครับ ซึ่งจะมีบุคคลท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับ นอกเหนือจากพ่อกับแม่ก็คือเป็นปู่ของผมนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าทำไมผมถึงคิดถึงปู่เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งผมนะครับโตมากับปู่กับพ่อกับแม่ครับ เพราะว่าปู่จะมาอยู่ที่บ้านผมนะครับ เป็นคนเป็นท่ามาดูแลผมตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ครับ ปู่ก็จะหายาบำรุงหาอะไรมาให้แม่กินครับ ผมก็พูดได้ว่าผมน่าจะเป็นหลานที่ปู่รักเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าผูกพันเพราะได้ปู่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กนั่นเองครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้นะครับ ปู่ก็เวลาเหมือนมีคนซื้อของอะไรมาให้ผมลุงป้าน้าอาซื้อของอะไรมาให้พี่ของผมนะครับ แต่ว่าไม่ซื้อมาให้ผมนะครับ ปู่ผมก็จะมีการทำโดยการมีการบอกให้คนข้างบ้านนะครับ เข้าไปซื้อของชิ้นนั้นนะครับ หรือว่าของที่มีมูลค่ามากกว่านั้นนะครับ มากกว่าของที่เขาซื้อมาให้พี่ผมอะครับ มาซื้อมาแบบบอกให้เขาไปซื้อมาให้ผมนะครับ แต่ซื้อให้ผมแค่คนเดียวด้วยครับ ซึ่งการกระทำของปู่แบบนี้นะครับ ก็ปู่ก็ทำบ่อยนะครับ แล้วก็เป็นการกระทำที่ทำให้ย่าก็ต้องบ่นปู่บ่อยเหมือนกันครับ ซึ่งผมก็ได้ยินประจำเลยครับ แล้วก็ปู่เป็นคนที่เวลาผมดื้ออะไรนะ ปู่ก็จะสอน ปู่เป็นคนตามใจผมมากครับ แล้วก็เมื่อก่อนเวลาผมไม่ตั้งใจเรียนนะครับ เวลาผมจะโดนพ่อแม่ตีนะครับ ปู่ก็จะชอบเข้ามาห้ามผมไม่ให้พ่อแม่ตีผมด้วยครับ ซึ่งสมัยนั้นผมก็เหิมเกริมครับ ผมก็รู้สึกดีใจที่มีคนห้ามครับ แต่ว่าพอมาพูดโดยรวมนะครับ ผมก็รู้สึกถึง ผมก็มีความรู้สึกที่ผมคิดถึงท่านทุกคนที่อยู่ในรูปถ่ายนะครับ เพราะว่าผมรักทุกคนเลยครับ แต่ว่าปู่อันนี้ก็จะเป็นพิเศษมานิดนึงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานชิ้นที่3นะครับซึ่ง งานชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นงานชิ้นที่เหมือนเป็นการแอบไปเรียนกับมหาลัยอื่นนะครับต่างมหาลัยนะครับซึ่ง ผมก็ได้มีความรู้สึกที่ ตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าการติดต่อไปครั้งนี้ของผมนะครับติดต่อผ่านอาจารย์นะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ อาจารย์แสดงได้เนียนมากครับทำเหมือนผมไม่มีตัวตนอยู่ในห้องเลยครับ ซึ่งรายวิชาที่ผมไปเรียนนะครับก็จะเป็นรายวิชา การภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษหลักนะครับซึ่งการเรียนนี้จะเป็นการเรียนรวมหลายสาขานั่นเองนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปในห้องเลยนะครับก็ความรู้สึกแรกที่ผมได้เข้าไปในห้องเลยนะครับตอนผมเข้าไป ก็มีเพื่อนในห้องนั่งรอกันแล้วนะครับความรู้สึกแรกก็คือเข้าไปเพื่อนก็มองกันนะครับเพราะว่า สงสัยว่าไอ้นี่มันใครครับเพราะว่าไม่มีความคุ้นหน้าเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมไปก็ประมาณปลายเทอมได้แล้วครับ แล้วพอไปประมาณปลายเทอมแม้จะเป็นการเรียนรวมนะครับ ก็จะมีการคุ้นหน้ากันบ้างเพราะว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเป็นการเรียนรวมกลุ่มเล็กๆทำให้มีความคุ้นหน้ากันขึ้นว่า คนนี้เราเคยเจอคนนี้เคยเจอแต่พอเป็นผมเขาไม่เคยเจอเขาก็จะมองหน้าเป็นพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งต่อมาพอ อาจารย์เริ่มมานะครับอาจารย์ก็ตีเนียนอาจารย์ก็พูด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 ไปนะครับให้เหมือนผมไม่มีตัวตนอยู่ในห้องนั่นเองครับ แต่ว่าพอ พูดไปพูดมานะครับก็อาจารย์ก็ได้มีการสอนแล้วก็มีการสั่งงานนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่ผมพูดมาการสอนหรือการสั่งงานอะไรนะครับ ก็จะยังมีคนบางคนที่จะหันมามองพวกผมอยู่เสมอนะครับว่าแบบ คนนี้ใครคนนี้ มาได้ยังไงทำไมไม่เคยเจอหน้าเลยนะครับก็มองอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งผมก็เข้าใจความรู้สึกเขานะครับที่มองเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นผม เข้ามาในคลาสนี้เลยแล้วอยู่ๆเขาก็มาเห็นผม ในวันนั้นผมก็เข้าใจความรู้สึกเขาอยู่ครับเขาก็มองตั้งแต่ต้นคาบยันปลายคาบเลยครับตั้งแต่อาจารย์เริ่มสอนอาจารย์สอนเรื่องบทนี้บทนี้บทนี้แล้วก็ ช่วงท้ายคาบนะครับ พวกผมก็ตื่นเต้นนิดนึงตรงที่ว่า อาจารย์นะครับได้มีการให้แบ่งกลุ่มทำงานเป็นกลุ่มๆครับซึ่ง ผมก็ไม่มีกลุ่มครับตอนนั้นผมไปกับเพื่อนไม่กี่คนนะครับซึ่งตอนนั้น ผมไป ตอนนั้นผมก็ไปกับแฟนด้วยนะครับแล้วก็ไปทำงาน พอเป็นกลุ่มผมก็อยู่กันประมาณ2คนได้ครับส่วนคนอื่นเขาก็อยู่กันเป็น10เป็น10คนเลยครับทำให้ตอนผมไปตอนนั้นก็เพื่อนในห้องน่าจะจับโป๊ได้แล้วครับว่า ผมน่าจะเป็นเด็กนอกมาครับ แล้วก็พอเริ่มทำงานกลุ่มพอ ผ่านไปสักพักเพื่อนก็แค่มองสงสัยนะครับแต่เพื่อนก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็มองเรื่อยๆมองอย่างนั้นแหละครับมองตั้งแต่ต้นคาบยันปลายคาบมองเหมือนเดิมครับมองสงสัยแต่ก็มีการมองที่น้อยลงนะครับเพราะว่าเขาต้องไปโฟกัสกับการเรียนแล้วก็การทำงานของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งพอท้ายคาบนะครับพออาจารย์ปล่อยนะครับผมก็ใช้วิธีโดยการ ออกเป็นคนสุดท้ายครับ แล้วผมออกเป็นคนสุดท้ายของห้อง ให้เพื่อนๆที่อยู่มหาลัยนั้นก็ได้เดินออกกันไปก่อนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานชิ้นที่4 Home นะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้นะครับผมก็ได้ไปทำเป็น คนไร้บ้านนะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้พอผมได้ไปเป็นคนไร้บ้านนะครับ ผมก็ได้มีความรู้สึกที่ พอผมได้ลงไปทำผมก็ได้มีความรู้สึกว่าแบบ คนไร้บ้านรู้สึกไงตอนนั้นผมก็มีความกังวลอยู่นะครับ ตอนความรู้สึกแรกของผมก็จะมีความกังวล มีความกลัวบ้างนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่พอไปทำมาแล้วนะครับ ก็ รู้สึกเหมือนเปิดโลกขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไปเป็นคนไร้บ้านที่ บริเวณสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่อำเภอพุนพินนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมไปทำนะครับ เป็นช่วงที่คนกำลังเดินทางกันพอดีครับ มันพลุกพล่านนะครับ ประมาณเย็นๆได้ แล้วตอนนั้นแบบมันพลุกพล่าน คนก็ขับผ่านตลอดเลยครับ ก็มีทั้งคนขับผ่าน แล้วก็มีข้างในมีคนเดินผ่าน ผมก็ทำให้ผมก็เข้าใจในความรู้สึกของคนไร้บ้าน หรือว่าคนแบบ คนไร้บ้านนะครับ เพราะว่า เหมือนสายตาที่คนทั่วไปมองเข้ามามองคนไร้บ้านนะครับ จะมองแบบ ก็มีทุกสายตานะครับ มีทั้งสงสาร มีทั้งเหยียด แล้วก็อาจจะมีคำพูดบางคำพูดที่พูดออกมาด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนแรกๆก็รู้สึกกังวล มีความกลัวนิดนึงนั่นเองครับ แต่พอเรานั่งไปเรื่อยๆ พอเราได้เห็น เราได้ซึมซับบรรยากาศ แล้วเราก็ได้เห็นบรรยากาศของคนในบ้านมากขึ้น แล้วก็ได้มีการไปพูดไปสอบถามความรู้สึกเขานะครับ เราก็ได้เข้าใจความรู้สึกเขามากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มชินกับการที่เริ่มชินกับสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วมอง หรือว่าคำพูดอะไรก็เริ่มชินขึ้นครับ แล้วก็ พูดประมาณว่า ผมก็มีความรู้สึกที่แบบ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นความรู้สึกที่แบบ พอได้ทำแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้เปิดโลกได้เห็นมุมมองของบุคคลหลายคนว่า บุคคลหลายคนเขาเป็นยังไง มีความรู้สึกยังไง คนไร้บ้านรู้สึกยังไง คนจรจัดรู้สึกยังไง อะไรประมาณนี้ครับ มีความรู้สึกหลายความรู้สึกดีครับ แล้วก็ เป็นการทำที่สนุกครับ สนุก พอเราได้ทำก็มีความสนุกครับ แต่ก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ตอนนั้น เหมือนเป็น ช่วงเย็นแล้วนะครับ ทำให้บริเวณที่ผมไปนั่งนะครับ ก็จะมืดนิดนึง แล้วก็ ยุงเยอะนิดนึงนะครับ ก็เลยมี แล้วก็มีความอันตรายนิดนึงด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ติดต่อกับทาง สถานีรถไฟไว้แล้วว่าผมจะไปก็เลยไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ แต่ก็ ช่วงหลังๆนี้นะครับ สถานีรถไฟที่ผมไปนะครับ ก็มีคนไร้บ้านหรือว่าคน ขอทานน้อยลงนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆก็ได้มีการ ได้มีเจ้าหน้าที่ไล่ที่มากขึ้นนะครับ ก็ ทำให้ผมได้เข้าใจความรู้สึกเขาเลยว่าตอนที่โดนไล่แล้วก็ตอนที่มาอยู่แบบเนี้ยเขารู้สึกยังไง แล้วทำไมเขาถึงต้องมาอยู่ครับว่า ทำไมเขาถึงต้องมาเป็นคนไร้บ้าน เขามีเหตุผลอะไร เขาโดนที่บ้านยังไงมาหรือเปล่า ทำให้พอผมได้ไปสอบถาม ผมก็ได้รู้ว่าเขา เป็นยังไงมายังไง ภูมิฐานเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ